กรรมบันดาลตอน พ่อยังรอ ระหว่างพ่อกับลูกชายสำหรับบางบ้านก็เหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมา ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นด้วยสัญชาตญาณของสัตว์เพศผู้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงดู และอีกส่วนหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามมันนั่นก็คือเรื่องของกรรม กรรมที่มาในรูปของคนในครอบครัว และยังเป็นกรรมใกล้ตัวที่คุณคุณเองก็อาจจะมีประสบการณ์แบบนี้เช่นกัน แม้เรื่องราวจะแตกต่างไปบ้างตามเหตุและปัจจัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับลูกชายแทบจะพบเห็นได้โดยทั่วไปในสังคมจริงไหมครับ กาลเวลาผ่านไปแต่ใจของคนที่เคยก่อกรรมเอาไว้ยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เขากระทำความชั่วนานับประการ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นได้วนเวียนอยู่ในใจของผู้ก่อกรรมตลอดเวลาจากวันเป็นเดือนผ่านพ้นยาวนานเป็นปี จนมาถึงปัจจุบันภาพกรรมที่ก่อก็ยังตราตรึงอยู่ในจิตใจ ลุงหมึกนั่งร้องไห้อีกแล้วเหรอ นี่คงนึกถึงเรื่องกรรมเก่าๆที่เคยทำมาอีกแล้วสิ กรรมใดใครก่อคนที่ทำย่อมรู้อยู่แก่ใจ ผมมีชื่อว่านายหมึกเป็นผู้หนึ่งที่เคยก่อกรรมทำชั่วเอาไว้อย่างมากมายหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งทุกเรื่องที่ผมได้ทำผมจำมันได้และจดจำมาตลอดโดยไม่เคยลืม ผมจะลืมได้อย่างไรเพราะการที่ได้ระลึกถึงบาปที่ตัวเองเคยก่อไว้ก็คือการรับโทษกรรมนั่นเอง ลุงหมึกลุงทำกรรมหนักหนาอะไรเหรอถึงได้ไม่เคยลืมมันเลยลุงเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม แต่เฮ้อแต่ขอร้องให้ลุงเล่าไปก็เท่านั้นเพราะตั้งแต่ผมโตมา ผมก็เห็นว่าลุงนั่งร้องไห้แบบนี้ทุกวันไม่ว่าใครจะถามว่าเป็นเพราะอะไรลุงก็ไม่เคยบอกให้รับรู้เลย ในเมื่อเอ็งรู้อย่างนี้แล้วจะมาเซ้าซี้ถามข้าทำไมวะไปเลยเอ็งจะไปไหนก็ไปเลยไอ้ปิง ไปก็ได้แต่ก่อนไปผมขอแจ้งข่าวให้ลุงรู้ก่อนว่าอีกไม่กี่วันคนเขาจะมารื้อเพิงหมาแหงนที่ลุงปลูกอยู่ออกไปจากที่ตรงนี้ลุงคงต้องไปหาที่ปลูกเพิงอยู่ใหม่แล้วล่ะลุง ฮะนี่ข้าต้องย้ายอีกแล้วเหรอนี่ ผมไม่เคยลืมเรื่องกรรมที่เคยทำไว้เพราะเมื่อสร้างความชั่วเวรกรรมก็ตามติดทันตาเห็นพอผลของกรรมติดตามมาสนองมันก็สอดคล้องกับบาปที่ผมเคยทำ ซึ่งมาจากการสร้างกรรมชั่วที่ผ่านมาผมจึงจำได้อย่างดีไม่มีวันลืมและเมื่อไม่ลืมก็เกิดเป็นความทุกข์ทางใจซึ่งมันทรมานมาก แต่ปัจจุบันนี้ผมจึงเหมือนคนตายทั้งเป็นที่ต้องทนทุกข์อยู่กับสภาพของคนรับกรรมทั้งทางใจและร่างกายพร้อมกับชีวิตและความเป็นอยู่ที่ตกอับ ต้องถูกคนเขาขับไล่ที่อยู่อาศัยกลายเป็นคนไม่มีหลักให้กับลูกและเมียซึ่งต่อมาผมก็ต้องอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเพราะผลกรรมที่ผมเคยทำเอาไว้ทั้งสิ้น นายหมึกขนของออกไปหมดหรือยังฉันจะให้คนมารื้อเพิงแล้วนะ หมดแล้วครับเชิญรื้อได้ตามสบายเลย เออพูดจากันด้วยดีอย่างนี้สิงั้นฉันจะให้เงินนายหมึกไปก้อนหนึ่งเอาไปปลูกเพิงที่อยู่ใหม่ว่าแต่ได้ที่ทางที่จะปลูกหรือยังล่ะ ได้แล้วครับ แล้วที่ไหนล่ะ เป็นที่ดินรกร้างทางเนินยายแจกครับ เฮ้ยที่นั่นเขาลือว่าเป็นป่าช้าเก่าไม่ใช่เหรอเมื่อสมัยก่อนใครตายก็ไปฝังแถวนั้น นายหมึกกล้าไปอยู่เหรอ สิบแปดปีมาแล้วที่ผมไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักพักพิงถาวรผมต้องย้ายบ้านไปตามที่ดินของคนอื่นที่เขายังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรในที่ดินผืนนั้นผมก็ไปขอเช่าเขาปลูกบ้านหลังเล็กๆพร้อมกับทำสวนทำไร่ในที่เช่านั้น โดยตอนแรกผมยังมีครอบครัวที่ประกอบด้วยเมียและลูกสองคนชีวิตความเป็นอยู่ของผมก็พออยู่ได้ยังไม่เดือดร้อน เพราะเมียก็ช่วยกันทำมาหากินเป็นอย่างดีแต่ต่อมาภรรยาของผมเกิดถูกงูกัดตายผมจึงไม่มีคนช่วยทำงานรายได้หดลงอย่างทันตาเห็นแต่รายจ่ายกลับเพิ่มขึ้นเพราะค่าครองชีพมันแพงประกอบกับลูกชายและลูกสาวสองคนก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็ใช้เงินกันมาก ผมจึงตกอยู่ในสภาพเงินขาดมือชักหน้าไม่ถึงหลังก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ดินเจ้าของจึงให้ไปอยู่ที่อื่น เพราะเขาจะได้เอาที่ของเขาไปทำประโยชน์และหารายได้จากคนอื่นแทนผม นายหมึกนายต้องเห็นใจฉันนะเพราะฉันเป็นคนไม่มีอาชีพอะไรจะมีก็แต่ที่ดิน ฉันก็ได้แค่ค่าเช่ามาใช้แต่นายหมึกก็ไม่ให้ฉันฉันจึงต้องหาผู้เช่าใหม่มาอยู่เพื่อที่ฉันจะมีรายได้บ้าง ผมเข้าใจครับผมจะไป ผมจึงต้องย้ายที่พักพิงไปเรื่อยๆได้จากที่เคยมีเงินสร้างบ้านหลังเล็กต่อมาก็ไม่มีเงินสร้างอีกสร้างได้ก็เป็นเพียงแค่เพิงพักพิงจึงทำให้ลูกชายกับลูกสาวอับอายคนอื่นพอเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เลยหนีออกจากบ้านไป ส่วนผมถึงแม้จะต้องอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่อาจไปไกลจากอำเภอเดิมได้เพราะผมยังคงหวังว่าลูกๆจะกลับมาหา ถ้าจะต้องย้ายที่พักพิงแต่ก็ยังคงอยู่ในเขตบ้านเกิดของผมและหากมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ไปอยู่ในที่ดินที่เป็นมรดกของพ่อแม่ซึ่งแน่นอนว่ามี เพราะปู่ย่าตายายของผมเป็นคนอำเภอนี้ย่อมต้องมีที่ทางเป็นของตัวเอง และต่อมาที่นั้นก็ตกเป็นของผมแต่ตอนหลังมันได้แปรเปลี่ยนเป็นของคนอื่นไปสาเหตุก็มาจากกรรมที่ผมได้ก่อเอาไว้ ซึ่งกรรมนั้นเกิดขึ้นตอนที่ผมมีอายุได้สามสิบสองปีผมได้ทำกรรมนั้นชั่วช้าขับไล่พ่อที่แก่ชราไปจากบ้านเพราะผมรำคาญพ่อที่เอาแต่บ่นว่าผมและผมคิดมาตลอดว่าพ่อไม่เคยรักผมเลย พ่อรักน้องชายที่ตายไปแล้วคนเดียว นี่ถ้าน้องแกยังมีชีวิตอยู่มันต้องทำให้ข้ามีความสุขกว่านี้ทำไมนะคนที่ตายมันถึงไม่เป็นเองวะไอ้หมึก พ่ออยากให้ผมตายมากใช่ไหม ก็เออสิเอ็งอยู่ก็ไม่เคยทำให้ข้าสบายใจวันๆเอาแต่เรื่องปวดหัวมาให้ข้าทั้งกินเหล้าชกต่อยกับคนอื่นเขาเอ็งก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มจนถึงทุกวันนี้และดูสิกลับมาจากกรุงเทพแทนที่จะมีเงินติดตัวมากลับต้องมาแบมือของเงินข้าใช้ เงินที่ข้าอุตส่าห์เก็บไว้ก็หมดลงจนตอนนี้แม้แต่เงินจะซื้อข้าวสารมากรอกหม้อก็ไม่มีก็เพราะเอ็งคนเดียวไอ้มึก ผมคิดว่าพ่อไม่เคยรักผมเพราะผมเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่พ่อก็ยังให้เงินผมใช้จ่ายและเมื่อน้องตายพ่อก็ได้โอนบ้านให้เป็นชื่อผมซึ่งตอนแรกผมก็แปลกใจแต่ต่อมาผมก็รู้ว่าพ่อเป็นโรคร้าย และอาจจะอยู่ได้ไม่นานพ่อจึงยกสมบัติที่มีแก่ผมซึ่งเป็นลูกที่เหลืออยู่คนเดียวผมจึงมีบ้านและที่ดินเป็นมรดกตกทอดจากวงตระกูล แต่พอผมได้มาพ่อก็เอาแต่บ่นด่าผมและนับวันก็จะไม่พอใจผมมากขึ้นเพราะผมไม่สนใจพ่อเลย ผมไม่เคยพูดคุยกับท่านซึ่งแตกต่างจากน้องชายที่เมื่อตอนมีชีวิตอยู่เขาเป็นคนที่รักพ่อมากคอยถามโน่นถามนี่และมักพาพ่อไปเที่ยวอยู่บ่อยๆแต่ผมตรงกันข้ามกับน้องชายอย่างสิ้นเชิงวันๆผมกับพ่อแทบไม่มองหน้ากัน ส่วนเรื่องจะพาพ่อไปไหนผมไม่มีวันพาท่านไปเมื่อผมมีเมียผมก็ยิ่งไม่สนใจพ่อเข้าไปใหญ่ จึงทำให้พ่อโกรธและทวงบุญคุณที่ยกทุกอย่างให้กับผม ไอ้หมึกเอ็งมันลูกทรพีข้ายกที่ดินและบ้านให้แทนที่จะทำดีกับข้าแต่กลับทำเหมือนกับข้าไม่มีตัวตนอยู่ในบ้านหลังนี้ ข้าวปลาอาหารก็ไม่เคยเรียกข้ากินด้วยไปไหนก็ไม่เคยชวนข้ารู้อย่างนี้ข้าไม่ยกอะไรให้เอ็งหรอกตัดหางเอ็งปล่อยวัดไปเสียก็ดี พ่อนับวันพ่อนี่จะด่าผมหนักขึ้นนะพ่อคงเกลียดผมมากใช่ไหมเราก็ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้ว ข้าก็ไม่อยากจะอยู่กับเอ็งนักหรอกเอ็งจะไปอยู่ที่ไหนก็เชิญออกจากบ้านข้าไปเสียไอ้มึก ฮะนี่พ่อกล้าไล่ผมเลยเหรอ ชัดช่าพ่อลืมไปหรือเปล่าว่าบ้านและที่ดินตรงนี้เป็นชื่อของใคร มันเป็นของผมนะพ่อและผมจะไปได้ยังไงล่ะคนที่ต้องไปน่ะเป็นพ่อนะสิถึงจะถูก ไอ้ไอ้หมึกนี่เอ็งไล่ข้าเอ็งไล่ข้าออกจากบ้านเลยเหรอ ใช่ผมไล่พ่อออกไปจากบ้านผมจะให้เมียผมเก็บเสื้อผ้าให้แล้วพ่อจะไปอยู่ที่ไหนก็เชิญไปเลย พูดจบผมก็สะบัดก้นเดินหนีไม่ยินดีกับพ่ออีกต่อไป ผมไม่รู้ซึ้งถึงบุญคุณของพ่อเมื่อพ่อด่าผมตามประสาคนแก่ที่มักบ่นลูกหลานผมก็ไม่เข้าใจธรรมชาติของคนวัยนี้ ผมรู้สึกรำคาญและอยากให้พ่อไปอยู่ที่อื่นจึงขับไล่ผู้ให้กำเนิดซึ่งพ่อก็จากไปทั้งน้ำตา ไอ้ลูกเนรคุณแกจะไม่เจริญแกไล่พ่อตัวเองออกจากบ้านได้บาปกรรมบาปกรรมจะตามสนองแกคอยดูเถอะ พ่อจากไปพร้อมคำด่าทิ้งท้ายที่เป็นเหมือนคำสาปแช่งให้ผมพบกับความหายนะ ต่อมาพ่อก็สิ้นใจอยู่ที่วัดซึ่งท่านได้ไปอาศัยพักพิงพอผมรู้ข่าวก็รีบไปทำศพให้พ่อแต่ก็ไม่อาจไถ่โทษกรรมที่ทำไว้กับท่านได้ ไม่นานผมก็เอาบ้านและที่ดินมรดกของตระกูลไปจำนองเพื่อเอาเงินมาทำการค้าขายแล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่าภรรยาคนแรกก็หนีไป บ้านและที่ดินของคุณผมต้องยึดแล้วผมให้เวลาคุณเจ็ดวันเพื่อขนของย้ายออกไป กรรมได้ตามมาทันตามคำสาปแช่งของพ่อผมผมไม่มีบ้านอยู่จึงต้องไปอาศัยเพื่อน และต่อมาผมก็ได้พี่สาวเพื่อนเป็นภรรยา ผมจึงปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของพ่อตาแม่ยายแต่อยู่ได้เพียงสามปีเพื่อนผมก็ยึดครองโฉนดที่ดินตรงที่ผมปลูกบ้านอยู่โดยบอกว่าที่ตรงนี้เป็นของแม่ผมจึงต้องตกเป็นของผมคนเดียวแต่พี่แตงเป็นลูกที่ติดพ่อมาแม่เลยไม่ยกอะไรให้พี่ทุกอย่างเป็นของผมหมดแล้วตอนนี้ผมก็ต้องการที่ดินตรงส่วนที่พี่ปลูกบ้านเอามาทำโรงเลี้ยงไก่ผมจึงอยากให้พี่กับผัวพี่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เพื่อนของผมซึ่งเป็นน้องชายต่างมารดาของภรรยาเขามีนิสัยเปลี่ยนไปตั้งแต่ผมได้พี่สาวเขาเป็นเมียเขาไม่เคยพูดคุยเล่นกับผมเหมือนเคย และเมื่อพ่อแม่เขาตายเขาก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินจึงขับไล่ผมกับภรรยา ซึ่งตอนนั้นภรรยากำลังตั้งท้องแก่และก็ต้องรื้อบ้านออกจากที่ดินผืนนั้น เราไปเช่าที่เขาทำไร่ถั่วกันไม่หมึก เอาสิเงินเราก็ยังพอมีไปเช่าที่คนอื่นเขาทำไร่และปลูกบ้านอยู่อาศัยด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะมีความสุขมากกว่าอยู่บ้านติดกับไอ้คนใจดำอย่างไอ้ยศมัน ผมจึงขนย้ายข้าวของทุกอย่างออกมาซึ่งในตอนแรกก็ไม่เดือดร้อนเพราะผมกับภรรยายังมีเงินและมีแรงกายทำมาหากินชีวิตยังมีความสุขดี ถึงแม้ว่าจะต้องย้ายที่ดินทำกินและบ้านไปเรื่อยๆเพราะเจ้าของที่เขาเอาที่คืนแต่ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ครั้นพอภรรยาผมตายเท่านั้นชีวิตของผมก็ต้องตกอับเงินทองไม่มีลูกสองคนก็หนีหายไปผมต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำพังโดดเดี่ยวเดียวดายปลูกเพิงพักไปตามที่ดินคนอื่นๆตอนหลังๆผมไม่มีเงินเช่าที่ของใครจึงอาศัยที่ดินรกร้างว่างเปล่าของคนใจบุญปลูกเพิงอาศัยโดยไปขอร้องเขาว่าขอปลูกเพิงพักให้ได้มีที่ซุกหัวนอนเมื่อไรที่เขาต้องการที่คืนผมก็พร้อมจะย้ายออกทันที ซึ่งก็มีคนใจดีผมได้อาศัยอยู่บ้างผมก็ถากถางที่ดินตรงนั้นปลูกผักปลูกข้าวกิน ผมคิดว่าเหตุผลที่เขายอมให้อยู่ก็เพราะผมรับปากทำตามเงื่อนไขข้อสำคัญซึ่งผมเต็มใจและลั่นวาจาแต่แรกแล้ว ถ้าฉันต้องการที่ดินคืนนายหมึกต้องออกไปนะนายหมึกจะหยุดตลอดไปไม่ได้ ครับผมรู้ครับผมจะออกไปโดยดีเลยครับ เพราะเหตุนี้ผมจึงต้องย้ายที่พักพิงไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่อาจจะไปอยู่ไกลจากอำเภอเดิมได้ เพราะผมยังรอลูกที่จะกลับมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่การรอคอยจึงเป็นความทุกข์ทรมานทางใจมาก ซึ่งนี่ก็คงเป็นผลของกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้รับ ตาหมายมานั่งรอลูกชายมารับอีกแล้วเหรอ ใช่ไอ้หมึกมันคงเกลียดผมมากใช่ไหมครับหลวงพ่อมันเลยไม่มารับผมกลับไปสักทีนี่มันไล่ผมออกมาจากบ้านด้วยความเกลียดชัง ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบอย่างที่ผมคิดจริงๆครับหลวงพ่อ พ่อเฝ้ารอผมโดยหวังว่าลูกอย่างผมจะมารับท่านกลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งแต่ผมก็ไม่สนใจ และตอนนั้นผมก็ไม่เคยคิดถึงพ่อเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งมีเด็กวัดมาบอกว่าพ่อสิ้นใจ ผมจึงรีบไปจัดการงานศพให้พ่ออย่างขอไปทีเพราะผมไม่อยากฟังเสียงสาปแช่งของชาวบ้าน งานศพพ่อผ่านพ้นไปผมก็ลืมพ่อจนเมื่อผมต้องถูกขับไล่ออกจากที่ดินของตัวเองและคนอื่นๆหลายครั้งหลายหน จนมีเสียงชาวบ้านที่เริ่มนินทา ไอ้หมึกมันต้องตกต่ำเพราะมันทำบาปกรรมกับพ่อของมันเอาไว้ ลุงหมึกไล่พ่อตัวเองออกจากบ้านจริงหรอแม่ ก็เออนะสิถึงแม้ในตอนแรกที่พ่อมันไป แล้วใครๆถามสาเหตุที่ทำไมพ่อมันถึงไปอยู่ที่วัดมันก็ตอบว่า พ่อผมเขาอยากไปช่วยงานต่างๆทางวัดก็เลยไปอยู่ที่นั่น ซึ่งคำตอบนั้นทีแรกคนก็เชื่อนั่นก็เพราะใครไปถามตาหมายพ่อของไอ้หมึก เขาก็ไม่เคยบอกสักคำว่าถูกลูกไล่ออกมา แต่ก็มีน้ำตาไหลซึมแล้วก็รีบเดินหนีไปทางอื่นชาวบ้านจึงเอะใจไม่เชื่อในคำพูดของไอ้หมึกขึ้นมาทุกคนก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าไอ้หมึกมันคงไล่พ่อตัวเองออกจากบ้านมาแง่ๆแล้วยิ่งเด็กวัดมาบอกว่า ตาหมายถูกลูกชายไล่ออกมาจากบ้านจริงๆเพราะผมแอบได้ยินแกเล่าให้หลวงตาฟังแล้วก็ร้องไห้โฮโฮ พอได้ยินดังนั้นชาวบ้านจึงเชื่อสนิทใจเลยใช่ไหมแม่ว่าลุงหมึกไล่ตาหมายออกมาจริงๆก็เออนะสิแล้วยิ่งตอนนี้มันรับกรรมที่ก่อไว้โดยไร้ที่อยู่ที่พักพิงแบบนี้มันยิ่งบ่งบอกว่าไอ้หมึกทำบาปกรรมที่ไล่พ่อแท้ๆของมันออกมาจากบ้านจริงๆแล้วมันก็ต้องรับผลกรรมที่ก่อเอาไว้ คำพูดของชาวบ้านทำให้ผมได้คิดผมรับผลของกรรมนั้นจริงๆผมไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองพ่อไปอยู่ที่ของใครเขาก็ไล่เหมือนกับที่ผมไล่พ่อไปและพ่อก็ต้องช้ำใจที่รอคอยให้ผมไปรับ ซึ่งต่อมาผมก็ต้องทุกข์ทรมานใจที่ต้องรอลูกจึงเท่ากับว่าผมรับกรรมทั้งสองอย่าง แต่ก็ยังไม่หมดเพราะผมไม่ได้ทำความชั่วเพียงแค่นี้ ผมยังเคยทำบาปเอาไว้อีกมากมายซึ่งเป็นเรื่องในสมัยที่ผมยังหนุ่มๆด้วยความที่ผมชอบกินเหล้า เมื่อเมาอารมณ์ก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนโมโหร้ายผมโกรธเพื่อนที่พูดจาไม่เข้าหูจึงเอามีดแทงแขนเพื่อนในขณะที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน เพื่อนผมเส้นเอ็นที่แขนขาดและแขนซ้ายของเขาใช้การไม่ได้ ต่อมาเมื่อผมต้องย้ายไปอยู่ในที่ดินรกร้างขณะที่ผมกำลังถากถางก็ได้เกิดอุบัติเหตุคือมีดที่เหน็บไว้บนต้นไม้ตกลงมาใส่แขนทำให้เส้นเอ็นผมขาดเหมือนเพื่อนและเหลือเชื่อมันเป็นแขนข้างเดียวกันในตำแหน่งเดียวกันเสียด้วย นี่เองผมจึงเชื่อว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมที่ทำให้ผมจดจำมาถึงทุกวันนี้ซึ่งกรรมที่ทำผ่านมาผมจำได้ทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานสักกี่ปีผมก็ไม่เคยลืมมันเลยผมยังคงจดจำภาพความเลวทุกอย่างที่ทำได้ ภาพพ่อที่ต้องหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านพ่อต้องนั่งร้องไห้ในยามคิดถึงผม และภาพศพของพ่อตอนที่ผมไปถึงตอนนั้นท่านยังไม่หลับตาจบจนหลวงตาที่วัดมาบอกให้ผมเอามือปิดตาพ่อลง ลูบตาให้พ่อปิดลงซะสิโยม พ่อโยมเขาจะได้ไปอย่างสงบ ภาพกรรมเหล่านั้นวนเวียนอยู่ในหัวผมจนมาถึงทุกวันนี้และทุกครั้งที่ผมคิดผมก็จะมีความทุกข์อย่างเหลือเกิน ซึ่งทุกนี้ก็คือผลกรรมที่ผมได้รับทางใจส่วนทางกายแขนข้างซ้ายของผมใช้การไม่ได้ งานที่เคยทำจึงทำได้น้อยรายได้ก็น้อยตามไปด้วยผมจึงอัตคัดเรื่องเงินทองเลยไม่มีปัญญาไปเช่าที่ดินของคนอื่น ผมได้ย้ายไปอยู่ที่ป่าช้าเก่าและที่นี่ก็ทำให้ผมทุกข์ทรมานมาก เพราะมันเป็นที่แห้งแล้งบางคืนก็มีหมาหอนกันเป็นทอดๆทำให้ผมเกิดความหวาดผวา แต่ผมก็ต้องทนอยู่เพราะผมต้องรอลูกกลับมาซึ่งจะรออีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้ ทุกวันนี้ผมก็แก่ตัวลงไปมากโรคภัยต่างๆก็รุมเร้าผมอาจจะตายก่อนที่จะได้เห็นหน้าลูก ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมก็คงมีสภาพเหมือนกับพ่อที่เฝ้ารอลูกจนตาย